สวัสดีค่ะ พบกับช่องกัญญาวีชาแนลนะคะ วันนี้แอดก็เลื่อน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 ไปเรื่อยนะคะ ดูข่าวไปเรื่อย ดูโน่นดูนี่ดูนั่นนะคะ ก็ไปเจอใน เฟซบุ๊ก ค่ะทุกคนนะ ก็ไปเจอของ อาชาอาอาจารย์นะคะ ชูชาติศรีแสงอดีตผู้พิพากษานะคะ ท่านได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก นะคะ อืม ระบุข้อความว่านะคะ นี่แอดอ่านตามที่ท่านได้โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก เลยนะคะ การให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับกฎหมายแก่ประชาชนจะทำให้ประชาชนที่ไม่มีความรู้เรื่องกฎหมาย จะได้มีความรู้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ น่ายกย่อง แต่ในปัจจุบันเมื่อมีเรื่องอะไรที่เป็นข่าวในโซเชียลมีเดียก็จะมีนักกฎหมายบางคน ออก มาให้ความเห็นทันที โดยที่บางครั้งข้อเท็จจริงยังฟังเป็นข้อยุติไม่ได้นะคะทุกคน อืม นะ ท่านก็ บอกต่อว่านักกฎหมายที่จะให้ความเห็นข้อกฎหมายได้ถูกต้องสิ่งสำคัญที่สุดคือ หนึ่ง ข้อเท็จจริงต้องฟังได้ยุติแล้ว สอง หลักกฎหมายต้องแม่นยำ ไม่ใช่หลักกฎหมายไม่แน่นและให้ความเห็นแบบมั่วๆ ถ้าข้อเท็จจริงยังไม่ยุติและข้อกฎหมายก็ไม่แน่น กรุณาอย่าใช้วิธีหาชื่อเสียง นะคะ ให้ประชาชนเข้าใจว่าเป็นคนเก่งแต่กลับทำให้ประชาชนเข้าใจผิดและสับสนในข้อกฎหมายเลยครับ อืม โอ้ย ฟังแล้วเป็นยังไงคะ เออ นี่ท่านโพสต์ไว้นะคะ นายชูชาติศรีแสงอดีตผู้พิพากษานะคะ อืม ฟังแล้วเป็นยังไงคะทุกคน กรี๊ดเลยนะคะ ฟังอย่างนี้ก็กรี๊ดสิคะ เพราะว่าเรานี่คือชอบนะคะ ชอบฟัง ทนายนะคะ ออกมาให้ความรู้ด้านกฎหมายนะคะ ทุกคน อืม แอดก็ ติดตามไว้หลายท่านนะคะ บางท่านก็พูดมันค่ะ ทุกคนพูดมันมาก โอ้ย นะคะ ในโลกโซเชียล เราก็นั่งฟังอ่ะ ทุกคนนั่งฟังข้อกฎหมายนะคะ นั่งฟังข้อกฎหมายว่า โอ้ อันนี้นะเราเอามาใช้อย่างนี้นะ เป็นแบบนี้ เราก็ฟังฟังเก็บเก็บมานะคะ ทุกคน แต่เราก็ไม่รู้นะ ว่ากฎหมายที่เขาพูดมาหรือว่าให้ความรู้กับเรามานี่นะ มันจะ มันจะตรงกับข้อเท็จจริงขนาดไหนตรงกับข้อกฎหมายหรือไม่นะคะเราคนบ้านๆนะทุกคนนะตาสีตาสาก็ว่ากันไปอ่ะทุกคนใช่ไหม อืม แต่ว่าเราก็ไม่ เราจะไปรู้ได้ไงเราก็ไม่รู้นะคะทุกคนเราก็ไม่รู้เราฟังแล้วก็เอออย่างนี้อย่างนี้ อันไหนที่ว่า มันที่ผิดมันที่ไม่ถูก เขาว่าอย่างนี้นะคะทนายเขาให้ความรู้อย่างนี้เราก็เออไม่ถูกเราก็ไม่ทำอ่ะนะคะ อืม แต่บางท่านพูดเอามันเหมือนกันนะคะทุกคนพูดเอามัน พูดแบบว่าเหมือนกับที่ท่านเฟซบุ๊กไว้อะเอาชื่อเสียงให้กับตัวเองว่าตัวเองนี่โอ้แบบเป็นคนดังไงนะคะหาชื่อเสียงให้กับตัวเองทางอ้อมนะคะแต่ท่านก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็นใครแอดก็ไม่ได้รู้ว่ามันเป็นใครนะคะเขาเป็นใครคนไหนแอดก็ไม่รู้หรอกแต่ว่า หลายๆคนแหละเหมือนกับแอดเนี่ยหลายๆคนเราเข้าไปฟังอ่ะใช่ไหมถ้าความรู้ไม่แน่นด้านกฎหมายเนี่ยมีความรู้ด้านกฎหมายมันไม่แน่นเรามาฟังนี่มันก็ไม่ใช่อ่ะทุกคน เออ ใช่ไหมบางครั้งนี่การเป็นทนายเนี่ยการรู้กฎหมายนะคะเขามีความรู้ด้านกฎหมายอ่ะเขา ดีกว่าเราครึ่งนะคะเหมือนเรานี่ไปพูดหมิ่นประมาทใครก็ไม่ได้บางครั้งเราก็ไม่ได้รู้นะคะข้อกฎหมายเป็นยังไงเราไม่ได้รู้ทีนี้เราก็ ไปทำผิดกฎหมายอ่ะทุกคนใช่ไหมเออ แต่บางคนเป็นอ่าทนายอ่ะทุกคนแต่บางคนนี่ก็ เห็นว่าตัวเองเป็นนักกฎหมาย นะก็ไปข่มขู่ชาวบ้านนะคะไป ดูหมิ่นนะคะ เออแล้ว ชาวบ้านอย่างเราเรานี่จะกล้าไปสู้รบตบมือกับทนายบางคนไหมอะคะทนายบางคนที่เขาหมิ่น อ่าหมิ่นประมาทเราอะใช่ไหม เราก็ไม่กล้าค่ะทุกคนเราก็ไม่กล้าที่จะไปเอ่อฟ้องร้องอะไรกับพวกเขาอะเขาเราไม่อยากต่อล้อต่อเถียงอะนะคะ อืมเพราะเราเสียเปรียบไงด้านกฎหมายเราไม่รู้ไงทุกคน เออเราไม่ได้รู้บางทีเขาก็ด่าด่าด่านะคะ แต่เราไม่รู้กฎหมายเราจะไปสู้เขาได้ยังไง ใช่ไหมทุกคน อืม เราก็เลยจำยอมอะภาวะจำยอมนะคะทุกคนภาวะจำยอม ว่า เราก็ทนเอาอะทุกคนอยู่ในสังคมเดี๋ยวนี้นะคะ เหมือนที่แอดเคยบอกว่าเราอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะคะคนไทยทั่วประเทศอยู่ภายใต้กฎหมายข้อเดียวกัน แต่ข้อกฎหมายนี้นะคะสำหรับเราคนที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยเราก็ไปทำอะไรเยอะไม่ได้เราก็อยู่ในสังคมแบบว่า โดนปิดปากอะทุกคน ใครผิดใครถูก บางทีเราถูกเราก็ต้องปิดปากบางทีเราผิดเราก็ต้องปิดปากอยู่ในสังคมโดนปิดปากนะคะอืมยิ่งได้ไปฟังทนายที่มันไม่ดีเข้าไปด้วย นะคะ ไปฟังทนายที่เขาสอนให้เราไม่ดีไปด้วยนี่เราก็ต้องอ่า เราก็ต้อง พิจารณาตัวเองนะคะทุกคนเราต้องพิจารณาตัวเอง นะคะเราก็ต้องอยู่ให้ได้ในสังคมของ อยู่ในสังคมอ่ะทุกคนอยู่ในสังคมเราก็ต้องอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นนะคะเอออยู่แบบ เหมือนอะไรนะ อยู่ในรูอ่ะทุกคน ตายแล้วนี่แอดนั่งคิดคิดอยู่ตายแล้วตายแล้วนี่ที่แอดฟังฟังมานี่แอดเป็นคนชอบชอบนะคะเป็นชอบชอบฟังข้อกฎหมายโน่นนี่นั่นนะคะเกี่ยวกับทุกๆอย่าง อืมแล้วก็ติดตามมาเยอะนะคะบางคนทนายนี่พูดได้แรงอ่ะทุกคนได้แรงใจอ่ะได้แรง ได้แรงอ่ะ พูดจาผงผางพูดจาแบบอืมเสียงดังฟังชัดนะทุกคนโอ้ ชอบใจก็กดติดตามเวลามีอะไรมาก็ เขาแจ้งเตือนมาก็ฟังฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับแหละทุกคนอืมฟังเลยเอาเลยทีนี้เราก็เอามาใช้ผิดผิดถูกถูกอ่ะทุกคนบางทีอ่ะ เขาให้ข้อกฎหมายไม่รู้หมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะให้ครึ่งครึ่งกลางกลาง เราก็ครึ่งครึ่งกลางกลางเราก็จำนะคะให้หมดเราก็จำหมดให้ครึ่งเราก็จำครึ่ง จำครึ่งแต่ที่ไม่หมดนั่นแหละจะมีปัญหากับตัวเราแล้วค่ะทุกคนมันจะมีปัญหากับตัวเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทำไงอ่ะพินิจพิเคราะห์เหรอ <laughs> ตาสีตาสาอย่างพวกเราต้องพินิจพิเคราะห์ไหม ชักจะอยู่ยากไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ประเทศนี้ชักจะอยู่ยากไปเรื่อยๆไม่น่าล่ะทุกคนมันถึง คดีแต่ละคดีทุกๆอย่างเนี่ยมันก็เลยมีปัญหากันไปหมดอ่ะนะคะ มีปัญหาไปหมด ด้านเกี่ยวกับกฎหมายพวกนี้นะคะเออ เดี๋ยวนี้คนทำความผิดมีเยอะเพราะบางครั้งเราไปฟังนักกฎหมาย ที่เขาให้เรามาไม่ครบอ่ะทุกคน เราก็ ฟังไม่ได้สับก็จับมากระเดียดเหมือนกันนะคะ ก็โทษกันไม่ได้ว่ากันไม่ได้ค่ะทุกคนเพราะว่า คนไม่รู้กฎหมาย นะคะ เขาพูดมายังไงแล้วก็คืออย่างนั้น ทีนี้ก็ ท่านทนายทั้งหลายนะคะ ช่วยแจกแจงนะคะมีอะไรก็แจกแจงให้หมดอธิบายให้สิ้นข้อสงสัยด้วยนะคะท่านทนายทั้งหลาย นี่ก็เป็น เอฟ ซี ของท่านท่านอยู่หลายท่านนะคะในนี้เป็น เอฟ ซี นะคะ เออ คอยฟังเอ่อเกี่ยวกับข้อกฎหมายที่พวกท่านท่านให้มานะคะ ท่านอย่าเอาแต่ชื่อเสียงเลยอย่าเกาะกระแส โซเชียลเลยนะคะ คือประชาชนนี่ที่ติดตามท่านบางคนมีเป็นแสนแสนนะคะไม่รู้กี่แสนกี่ล้านนะคะทุกคนทีนี้ถ้าท่านให้ข้อกฎหมายมาที่ มันไม่ตรงหรือว่ามัน ไม่แน่นนะคะทุกคนทีนี้ประชาชนแหละจะเกิดปัญหานะคะเอ่อจะเกิดปัญหากับประชาชนท่านอย่าเอาแต่ยอดวิวนะคะ ท่านต้องเล็งเห็นความสำคัญของชาวบ้านนะคะชาวบ้านตาดำๆนะคะชาวบ้านที่เขาไม่ได้เรียนรู้เรื่องกฎหมายมาด้วยนะคะฝากถึง ท่านทนายทั้งหลายที่ออกมา แนะนะคะ เกี่ยวกับข้อกฎหมายให้ชาวบ้านได้รู้นะคะ โปรดโปรดพิจารณาใหม่นะคะนี่ได้ฟังข่าวตรงนี้มานี่แอดก็สะดุ้งโยงเลย นะคะไม่สะดุ้งได้ยังไงอะฮะทุกคนดูสินั่น ท่านออกมาโพสต์นี่มันต้องมีอะไรนะสักอย่างหนึ่งแน่ๆนะคะแต่แอดก็ไม่ทราบว่าเป็นใคร คนไหนแอดก็ไม่เข้าใจหรอกนะคะเราก็ ไปฟังท่านเขียนมาก็เอามาพูดนะคะเอามาพูดให้ทุกคนในช่องของแอดฟังนะคะบางครั้งทีนี้ เราก็ต้องละเอียดขึ้นการฟัง ข้อกฎหมายของแต่ละท่านนะคะ แต่มันแต่ก็มีบางท่านเหมือนกันนะคะที่เขาทำเกี่ยวกับข้อข้อกฎหมาย ที่ ที่ดีอ่ะก็มีนะคะว่าไม่ใช่ว่าไม่ดีในในในโซเชียลหรือในช่อง YouTube ไม่ใช่ว่าไม่มีมันก็มีนะคะ เราก็เลือกเอาก็แล้วกันนะคะจะเอาทนายท่านไหนท่านให้ข้อความ ให้ ข้อคิดเห็นเกี่ยวกับข้อกฎหมายตรงนี้นะคะ ก็คลิปนี้ก็มาบอกกันแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ